สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม แล้ววันนี้เนี่ยอยู่กับผมชาไทยเกมมิ่งนะครับ แล้ววันนี้เนี่ยผมจะมาสอนเล่นเกม Minecraft แต่นี่ไม่ใช่ Minecraft ของจริงนะครับ Minecraft ของปลอมนั่นเองนะครับ ผมไม่มีปัญญาซื้อ Minecraft ของจริงให้ท่านผู้ชมเล่นหรอกครับ เพราะว่าไม่มีตังค์นะ เออ ซึ่งนะครับผมก็จะมาสอนเล่นนั่นเองนะครับ แล้วทำไมผมมาเกิดบนต้นไม้เนี่ย อะไรเนี่ย ผมมาเกิดบนต้นไม้ได้ไงครับ ท่านผู้ชมงงไหม เกมมันอาจจะแหลกๆหน่อยนะครับ แต่ผมจะกระโดดลงไปเลย โอ้ ขั้นแรกนะครับ ก็คือเกมนี้มันก็จะเหมือน Minecraft ของจริงเลยแหละ ขั้นแรกนะครับ คือเราจะต้องตัดไม้นะครับ ไม้เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญเลยนะครับ ซึ่งนะครับ เกม Minecraft นี้เป็นของปลอม ไม่ใช่ของจริงนะครับ ขอบอกไว้ก่อน แล้วเราต้องเอามาทำโต๊ะ craft ใช่ไหม มาทำโต๊ะ craft อ่า อาจจะมีหลาย part นะครับ สำหรับเกมนี้ ซึ่งมันชื่อเกมอะไรไม่รู้แหละ ยาวมาก แต่ไม่ใช่ Minecraft แน่นอนครับ เราสามารถ craft โต๊ะ craft ได้ยัง เรียบร้อยครับ ตอนนี้ครับเราสามารถ craft โต๊ะ craft ได้แล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็สามารถ craft อันนี้ได้ แล้วก็ไม้ stick ครับ เราสามารถ craft ไม้ stick ได้แล้ว มาเดี๋ยวเราจะวางโต๊ะ craft ไว้ตรงนี้นะครับ แล้วเราสามารถ craft pickaxe ได้ยังเนี่ย ผมมีไม้ stick แล้ว มันต้องตัดไม้เพิ่มกว่านี้ใช่ไหม ตัดไม้ทำลายป่าครับ เกม Minecraft อ่า ซึ่งตอนกลางคืนนะเราก็ต้องนอนเนาะ เพราะฉะนั้นนะสิ่งสำคัญของเราเลยนะครับ คือหาขนแกะนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราต้องฆ่าแกะ แล้วคือเราหิวด้วยนะครับ ถ้าเราหิวเนี่ย ความหิวคือสิ่งสำคัญครับ ผมจะเอาดาบหนึ่งเล่มมาก่อน ดาบหนึ่งเล่ม pickaxe ไม้ยัง craft ไม่ได้เลย pickaxe ไม้ต้อง craft ยังไงเนี่ย ลืมหลักสูตรเป็นนิดหน่อย อืม สามารถ craft pickaxe ไม้ได้ยัง โอเคนะครับ สามารถ craft pickaxe ไม้ได้แล้ว เรียบร้อยนะครับ ซึ่งผมนะครับจะไปฆ่าแกะก่อน สิ่งแรกที่เราจำเป็นนะครับคือเตียงนอน เพราะฉะนั้นนะครับเราต้องหาแกะ อันนี้ไม่ใช่แกะครับ อันนี้คือปลา ปลา นะ อัน อ่าแล้ว โอ้ นั่นไงครับแกะแกะแกะ แกะโดนหมาวิ่งไล่อยู่ ขอบคุณนะเจ้าหมา นะครับเราได้ขนแกะมาหนึ่งมาหนึ่งขนใช่ไหมเขาเรียกว่าขนใช่ไหม ผมก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ มา เดี๋ยวภารกิจเราครับก็คือตามหาแกะต่อเรามีเนื้อแกะ แล้วนะครับ โอ้ตรงนี้เป็นแอ่งน้ำใหญ่มากกว้างกว้างโตนะครับ แอ่งน้ำกว้างโตเลย โห ผมต้องข้ามแม่น้ำใช่ไหมเนี่ย ตอนกลางคืนนะครับมันจะมีซอมบี้อยู่เฮ้ยมัน อ้อย ทุกคนครับตอนนี้ ผมตกลงมาในถ้ำฮะ ตกลงมาในถ้ำแล้วผมเจอไอรอน เหมือนเมื่อกี้ผมเห็นหมู่บ้านเลย อืม ลอยขึ้นไป ลอยขึ้นไป นะครับผมจะเหมือนเมื่อกี้ผมเหมือนเห็นหมู่บ้านนะเราเจอไอรอนหรือว่าเหล็กนั่นเองนะครับในภาษาอังกฤษ โอ้ โอ้ ไหล ไหลตาย นี่นะครับแอ่งน้ำแอ่งน้ำอือหือเกือบตายเอ้ยเกือบตายเกือบตายเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย เดี๋ยวตาย โอ้แอ่งน้ำมัน เยอะกว่าละหนมาก เยอะกว่าละหนน่ะเหมือนผมเห็นหมู่บ้านนะ หรือผมจะโชคดีขนาดนั้นผมเจอหมู่บ้านเลยหรือเปล่า เป้าหมายของผมในวันนี้นะคือสร้างบ้านเป็นของตัวเองแล้วก็ปกป้องชาวบ้านนะครับ คือสร้างแต่ตอนนี้ไม่ต้องสร้างแล้วแหละเพราะเจอหมู่บ้านแล้วนะครับ เมื่อกี้ผมเจอไอรอนตรงเหมืองตรงนั้นนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาขุด เจอเนื้อเจอหมูเจ้าหมูด้วยนะครับ นั่นไงใช่ด้วยนะครับเป็นหมู่บ้าน หมู่บ้านหินปูน เป็น หมู่บ้าน นะครับเดี๋ยวผมจะลองไปดูก่อนนะว่าเป็นหมู่บ้านร้างหรือว่าหมู่บ้าน คนนั่นแหละ ตรงนี้นะครับไม่น่าใช่หมู่บ้านร้างละ ชาวบ้าน ชาวบ้านอยู่ไหนโอเคนะครับนี่ยังมีไอรอนโกเลมยังมีชาวบ้านอยู่นะครับ นะ สิ่งสำคัญของเราในวันนี้เนี่ยคือ ตัดไม้โอ้มีแมวด้วยหมู่บ้านสงบสุขมากครับ สงสัยผมไม่ต้องทำอะไรละเป้าหมายของผมในวันนี้นะครับคือสร้างบ้านอย่างเดียว สร้างบ้านอย่างเดียวเว้ย สร้างบ้านผมว่าผมจะสร้างบ้านตรงนี้นะเป็นบ้านไม่ค่อยใหญ่มากนะครับ บ้านไม่ค่อยหลังใหญ่โตมโหฬารนะครับ เราสามารถคราฟไม้อันนี้ได้ อ่า เราได้มาแล้วนะครับ เป็นไม้โอ๊กปะ ไม้โอ๊กหรือเปล่าครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ มีเสียงแมวด้วยนะครับ อือหือ ทำไมมันวางไม่ได้ อืม บ้านประมาณ บ้านประมาณเท่านี้ ละกันครับ อ่า ผมจะเอาบ้านประมาณเท่านี้นะครับ ครับต่อครับต่อ ปึ๊บ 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 อ่า ชาวบ้านครับ เสียงชาวบ้านร้องอะไรกันเต็มเลยเนี่ย หรือมันสงสัยเรา หรือเราเป็นตัวแฝง เฮ้ย ชาวบ้าน ชาวบ้านมาประชุมกัน ประชุมกันครับ เคยเห็นครั้งแรกชาวบ้านมาประชุมกัน นะคะ ไป เราจะสร้างบ้านกันต่อ ไปเรื่อยๆ ครับไม่ได้อะ ครับได้อีกสี่อันเองอะ เหลือไม้แค่สามอัน เก็บไปใช้เหลือเฟือนะครับ โถเอ้ย ครับ โอ้ เหลือไม้ ยังเหลือเฟือครับ เหลือเฟือ เหลือเฟือ ชิ้นสุดท้าย บ้านมันก็สร้างยากจังเนาะ ผมว่าผมต้องไปขุดแล้วครับ ใช้ข้าวขุด อืม ตอนกลางคืนเนี่ยอาจจะมีซอมบี้ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับระวังตัวไว้ สร้างบ้านให้เสร็จ ต้องรีบสร้างบ้านให้เสร็จ อืม ผมต้องเอาอะไรออกสักอันนึง เอาก้อนยานนี้แล้วกัน โอเค ได้ไม้มาสี่อันนะครับ เหลือเฟือเหลือเฟือ สอง หนึ่ง สอง โอ้ ถ้าไม่ได้นี่ต้องไปยืมเตียงชาวบ้านนอนแล้วเนี่ย แล้วดูเหมือนว่าใกล้จะมืดแล้วด้วย ทำไมเกมมัน ภาพมัน เวลาผมเลื่อนอะภาพมันชอบ เป็นแบบ มัวมัวขมุกยังไงไม่รู้นะครับ ใช้ไม้โอ๊ก เออทำไมทำไม ใช้ไม่ได้อะ อะไรอะมันดูดไม้ผมฟรีเลย สงสัยต้องวางโต๊ะคาไปตรงนี้นะครับ ผมจะ โด โดเตียงชาวบ้าน ไปดีกว่าครับยังนอนไม่ได้อีกเลยมันจะมืดแล้วนะเนี่ย ชาวบ้านเขาจะมานอนเนี่ย ต้องรีบต้องรีบ เร็วๆเดี๋ยวซอมบี้เกิด นี่มืดแล้วนะมืดพออย่างเนี้ย เออมืดพอยัง โอ้ โอ้ รอดตาย เรียบร้อยครับมีชาวบ้านเป็นอะไรเปล่า ชาวบ้านตายมีอะไรเปล่านะครับ มีชาวบ้านตาย หรืออะไรอย่างนี้นะครับ นะ ก็ไม่แน่ ไม่แน่ไม่แน่ นะเดี๋ยวผมนะครับจะไปครับเดี๋ยวผมนะครับจะ ตัดต้นไม้เพื่อสร้างบ้านให้เสร็จนะครับ ใช้ pickaxe นี่แหละ ใช้ pickaxe ให้เป็นประโยชน์ นะครับ อ่า โอ้ไม้ได้มาเยอะมากนะครับ ข้างล่างมีถ่านอยู่ โอเคนะครับเดี๋ยวผมขุดหิน อืม แต่มันจะลงไม่ได้ดิ ขุดทรายตรงนี้แล้วกัน อืมมีเสียงด้วยน่ากลัว น่ากลัวมาก เมื่อกี้คุณได้ยินไหมท่านผู้ชม เมื่อกี้ท่านผู้ชมได้ยินไหม ผมเข้าไปแล้วมีเสียง น่ากลัวมาก ตอนที่ผมก่อนจะอัด อัดคลิปอะ ก่อนที่ผมจะอัดคลิปผมก็ได้ยินเสียงแบบเมื่อกี้เลยนะหลอนมากนะครับ มีอะไรมาจ้องเล่นเราหรือเปล่า อืม มันเผาผลาญไม้ผมไปหมดเลย บ้านนี่ผมคราฟไม่เป็น บ้านนี่ หรือผมมีไม้ แป๊บแป๊บแป๊บ โอ้ผมมีไม้ตั้งสี่สิบสี่อันเลย ยังเหลือเฟือในการสร้างบ้านครับ เออ สร้างผิด เดี๋ยวนะครับถ้าเราสร้างบ้านเสร็จเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยไปขุดหินนะครับ อืม จึ๊บ เรียบร้อย นะครับ ชาวบ้าน อืม สร้างบ้านมาองมาอื้ออะไรล่ะ ครับประตูได้ไหมเนี่ย ใช้ไม้นะครับ ใช้ไม้ให้เป็นประโยชน์ อึ๊บ อ่า อึ๊บ เคเคเค เหลือเฟือมาก ไม้เอามาใช้สร้างบ้าน หลังคาด้วย ไม่น่าพอ ไม่พอ ไม่พอ ต้องไปเอาหลังคาอีก โอ้โห ทำบ้าน น่ากลัวมากนะครับ ตอนเข้าไปเนี่ย มีเสียง ตอนนั้นอะ ถ้าใครไม่ได้ยินนะครับ ตัดภาพไปตอนนั้นได้นะครับ วินาทีที่เท่าไหร่ไม่รู้นะครับ ไม่ได้ดูนะครับ จึ๊บ เหลือเฟือ เหลือเฟือ เหลือเฟือแน่นอนนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีขาด ไม่มีหาย ที่ได้ไม้มาสี่อัน เฮ้ย เหลือเฟือมาก เหลือเฟือ นะครับ ได้ไม้มาสี่อัน โอเค เราสร้างหลังคาเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ก็กำแพงตรงนี้นะครับ เราจะทำบ้านแบบสไตล์แบบไม้ๆนะครับ เป็นบ้านคนไทยโบราณนั่นเองนะครับ ตกอีกละ ผมตกอีกละ กลัว monster มากเลย monster เอ้ย กระโดดไปดิ เฮ้ย ผมรู้สึกว่าเกมมัน lag ๆนะเนี่ย หรือมีคน หรือมีคนมาเล่นกับเราหรือเปล่า คิดไปเอง คิดไปเอง อย่าคิด อย่าคิดมากนะครับ ไม่มีหรอกนะครับ นี่มันเซิร์ฟเดียวเท่านั้นเกมนี้มันคงไม่มีใครเล่นหรอกมั้งนะครับ ผมเล่นคนเดียวในเกมเนี่ย ไม่รู้นะ อาจจะมีแค่ผมคนเดียวก็ได้ที่เล่นเกมนี้นะครับ ได้ไม้ อืม เรียบร้อย ดับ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  โอเค เนี่ยไม้มาเหลือเฟือมากเลย เอามาสร้างประตูได้ เจ๋ง เจ๋งเป้ง สร้างประตู โอเค อุ้ยได้ประตูมาสามอันเลยเหรอ มาทำอะไร โอเคอันนี้ก็เป็นสำรองแล้วกันนะ สามอันเนี่ย เดี๋ยวต่อมาครับเราจะไปฆ่าแกะกัน แถวนี้มีแกะปะ ครับมีชาวบ้านคนไหนเลี้ยงแกะ อยากกินตับแกะ โอเคเจอแกะพอดีเลยเจอแกะพอดีเลยเจ้าแกะมันนี่ มันนี่ฉันต้องการเตียงนอน ฉันต้องการเตียงนอน เหลือแค่เจ้าแกะตัวเดียวเราจะสามารถนอนได้แล้วนะครับ ไม่ต้องไป โดเตียงคนอื่นมา เอ้ยมีแกะบ้างไหมเนี่ย เจ้าแกะ เจ้าแพะ โอ้ แกะเอ้ยแกะ เจ้าแกะจงมาเป็นอาหาร ไอสุดหมู่บ้านแล้วเนี่ยอย่าไปไกลนะเว้ย นี่ จุบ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 อ่าเรียบร้อย ครับเตียงนอนได้แล้วนะครับ คืนสุดท้ายนะคืนสุดท้าย อันนี้เป็น part แรกนะครับเดี๋ยว part สองเดี๋ยวค่อยมาต่อนั่นเองนะครับ โอเค นั่งไงบ้านผมแจ่มปะล่า แจ่มปะล่า นี่เรายังไม่หิวเลยนะเนี่ย โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะ craft เตียงนอน craft เตียงนอนก่อนนะครับ เตียงนอนนี่ นี่ อืมดีสุดๆไปเลย ครับครับเตียงนอนโอ้ยเกมแหลกมาก ไม่เชิงแหลกหรอกนะครับ โอเค ส่วนโต๊ะคราฟนะครับโต๊ะคราฟก็ ขุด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  อืม ขุดขุดขุดแล้วเอามาวาง จึ๊บ เรียบร้อยเดี๋ยวเราค่อยไปขุดหินนะครับ เดี๋ยวผมจะทำเหมืองไว้เลย ทำเหมือง ไปขุดตรงนี้ดีกว่ามันมีเหมืองอยู่แล้วเราก็ต้องขุดในเหมืองสิ เออแต่มีซอมบี้ เฮ้ยซอมบี้ เฮ้ยซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้เออ ฮู้ ตกใจหมด เดี๋ยวแล้วซอมบี้มันเกิดมาได้ไงเนี่ยอ๋อหรือมันมาจากในเหมืองนั่น น่าจะใช่นะครับน่าจะใช่ นะครับน่าจะใช่เลย ในเหมืองนั่นน่าจะมีซอมบี้อยู่ เดี๋ยวผมจะขุดเหมืองไว้ตรงนี้ละกันนะครับ อืม ลงไปใต้ดินแล้ว มันจะมีหินอยู่แล้วแล้วชาวบ้านพูดอะไรกัน ฮะ น่าจะมีหิน ยังไงก็ต้องมีหินนะครับ แล้วขุดเป็นทางบันไดนะ คือยังไม่เจอหินเลยเนี่ยไม่มีแต่ดินนะ pickaxe ผมจะพังแล้วเนี่ย อุ้ยกว่าจะเจอหิน โถเอ้ย เคเคเค ได้หินมาตั้งสองอัน เหลือเฟือนะครับเหลือเฟือ เหลือเฟือ อืม เอาดินมาต่อ โอเคนะครับเป็นทางบันไดนี่ไงเป็นทางบันไดอ่ะ เออแล้วผมติดติดไอ้บ้านี่ ไปนะครับเราได้หินมาแล้วเราจะเออแล้วเกมมันอย่างแหลกเลยนะท่านผู้ชมดูดูสิ่งที่เกมมันทำผมสิ ไม้ stick ดาบหินอัปเกรดดาบ ดีไหมหรือแพ็ค pickaxe ก่อน pickaxe เรา craft ได้ยัง เนี่ย pickaxe เรายัง craft ยัง craft ไม่ได้ ผมต้องการหินมากกว่านี้เหรอ อืมอัปเกรดดาบแล้วกันนะครับ ต่อมา pickaxe หิน เราขาดหินสองอัน แล้วก็ไม้ไม้อีก อีกสอง ไม้ stick อีกสอง เรา craft ไม้ stick เพิ่มอีกได้ไหม craft อยาก craft ไม้ stick อะ craft อีก craft อีก อ่ะ เรามีไม้ stick สี่อัน มีดาบหินนะครับ เรามีเราเหลือขาดแค่หินสองอันเองอะ ขาดแค่หินสองอันเองนะครับเดี๋ยวค่อยเดี๋ยววันพรุ่งนี้ค่อยมาค่อยมาเออมาขุดหินแล้วกันนะเดี๋ยวผมขอหลับนอนหลับสบายสบายกับดาบดาบหินแล้วกันนะครับ ถ้ำที่ผมตกลงไปตอนนั้นอะ คือมันมี iron ด้วย เดี๋ยวถ้าผมได้ pickaxe หินน่ะเดี๋ยวผมจะเอามานะครับ แล้วก็ craft เตาเผาด้วย แต่เตาเผาอาจจะยังไม่ craft ใน part นี้นะครับอาจจะไป craft part หน้านะครับเตาเผาเนี่ย เคเค ขุดอุโมงค์ได้ ลึกมากๆได้ลึกซึ้ง ขุดเป็นขั้นบันไดเลย โถย เค น่าจะได้ pickaxe มาแล้วครับ pickaxe ใหม่ pickaxe ใหม่เอ้ยอันนี้ไม่ใช่บ้านไม่ใช่บ้านตัวเองนี่บ้านใครก็ไม่รู้ โอ้เกม lag เกม lag เกม lag มาก นี่บ้านใครก็ไม่รู้ เรียบร้อยครับ pickaxe หินได้แล้วครับ ได้แล้วครับ ต่อมานะครับ เราจะคราฟเตาเผาแล้วกันเนาะ เตาเผาเนี่ย มันไม่มีอะไรทำอ่ะ ก็คราฟเตาเผาเลยปะ มันเตาเผา มันไม่เห็นมีเตาเผาเลย นะเดี๋ยวผมขอดูสูตรคราฟเตาเผาหน่อย เพราะผมลืมนะ ผม ผมลืม เตาเผา เราต้องมีหินวะ ไม่แน่ใจ ช่างมันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวค่อยต่อ อี พี หน้า มันไม่มีเตาเผาอะทุกคน เตาเผา มันคราฟเตาเผาไม่ได้นั่นแหละ อืม เฮ้ย จะมีหีบอยู่ หีบ ถ้าตัวเราเต็มเดี๋ยวเราเข้าให้คราฟนะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ กับหน้าหมูอันฟินฟินนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ